สวัสดีครับ อยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนร้างกลางป่านะครับ ก็จากที่ไม่ได้มาที่สวนนี้ก็สองวันแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นผมก็มาทำความสะอาดสวนนะครับ ก็ตัดกิ่งไม้ก็เศษหญ้าทุกอย่างครับ กองกองไว้ข้างหลังนี้นะครับ ก็จะทำเป็นปุ๋ยหรือว่ายังไงนะครับ มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็ส่วนนี้ก็รกนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ข้างหลังนู่นก็ยังไปไม่ถึงนะครับ ก็พอดีติดภารกิจเมื่อวานนี้ก็ไปดูนะครับ รอยพุทธบาทนะครับ ที่ป่าอุทยาน ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยมาที่สวน ก็อัปเดตนะครับ อย่างกองวัชพืชตรงเนี้ย ผมคิดว่าจะทำยังไงดีนะครับ ก็ ก็บางทีอาจจะต้องได้เผานะครับ เพราะว่ามันไม้มันชิ้นใหญ่นะครับ ก็ถ้าเอากองไว้แบบนี้ เราจะปลูกผักทำเกษตรลำบากนะครับ แล้วก็พวกไม้ ผมก็ไม่ได้ตัดหมดนะ ก็ยังเหลือไว้นะครับ เอาไว้เป็นร่มเงานะครับ ก็ไม้ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นไม้วัชพืชนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อน ก็ขนาดตัดมาทำฟืนก็ มันติดจุดติดไฟแป๊บเดียวนะครับ มันไม้มันเนื้ออ่อน เนื้ออ่อนเนื้อยุ่ยเลยนะครับ มันเป็นไม้คล้ายๆกับไม้สานะครับ ไม้สาห้วยอ่ะ มันเป็นคล้ายกับไม้วัชพืชนะครับ แล้วก็เป็นไม้กระถิน แต่ไม้กระถินนี่จะแข็งหน่อย ทำเป็นฟืนน่าจะพอได้อยู่ผมว่านะ ไม้กระถินนะครับ ที่ผมตัดทิ้งไว้นะครับ จากที่ไปดูๆตอนที่มันแห้งแล้วนะ ดูนะครับ มันจะ ยืนต้นอย่างเงี้ย เหมือนไม้ยูคานะครับก็ ข้างบนมันก็ใบของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เรียกอีกอย่างว่าไม้สาห้วยนะครับก็ เอาไว้เป็นร่มเงานะครับ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนแบบเนี้ย ถ้าเราเอาไปทำฟืนอะนะครับ มันจะ จุดติดไฟวุบเดียวมันก็ วอดไปหมดเลยนะครับ ไม้เนี่ยเป็นไม้วัชพืชนะครับ เดี๋ยวนี้นะ ข้างบนนู่นจะเป็น เป็นขนนะครับ ตรงที่ ใกล้ๆกับใบมันตรงกิ่งตรงใกล้ๆใบนู่นนะครับ เป็นขนแล้วก็ ถ้ามือไปรูดใส่ก็ปากมือคันด้วยนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ก็ทิ้งไว้หลายต้นอยู่นะ ให้มันเป็นร่มเงาเผื่อเวลาเรา ปลูก ผลไม้นะครับ ถ้าผลไม้โตแล้วเราค่อย หาวิธีตัดอีกทีนะครับ แต่ว่าไปทำฟืนนี่คงจะ คงจะไม่เอานะครับ นะ เนี่ยขนาดมันแห้งแล้วเนี่ย ก็ มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับ กองนี้ก็มีแต่ไม้ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นไม้กระถินนะครับ ถ้าทิ้งไว้แบบนี้ กว่าไม้จะผุก็ใช้เวลาก็ หลายปีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำ เกษตรนะครับปลูกผักละมันรอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันแห้งผมก็คงจะต้องได้เผานะครับอันนี้เป็นไม้ ไม้กระถินทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะเนี่ยไม้กระถิน กองเป็นกองใหญ่แบบนี้เลย นี่นะครับ ก็ตรงนี้มันเป็น ที่ใหม่นะครับ เศษไม้อะไรมันก็จะเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้ไถไม่ได้ เกตทิ้งนะครับ ผมจะ ปลูกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารถไถเข้ามาก็ มายากครับ เพราะว่ามันต้อง ข้ามลำห้วยเข้ามาอีก ก็ รถไถก็ไม่อยากจะเข้ามานะครับเพราะว่ากลัวจะไปติดอยู่ตรงลำห้วยนะครับ ว่า เป็นทรายเยอะ แต่ดินที่นี่ ก็เป็นดินที่ดีอยู่นะครับ เป็น นะฮะ ซากพืชซากสัตว์นะครับ ก็ หมักหมมอยู่ตรงนี้ก็ หลายปีนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับที่เราไม่ได้ไถไม่ได้เกรดทิ้งนะครับเพราะว่า ถ้าเราดันดินตรงข้างหน้าดินทิ้งหมดเนี่ย สารอาหารที่อยู่หน้าดินนี้ก็จะโดนรถไถดันไปหมดเลยนะครับเนี่ย รถไถดันไปหมด มันก็จะเหลือแต่ดินอย่างนี้ หรือว่าในนี่ลึกๆเข้าไปอีก จากดินที่เราดีๆก็ จะกลายเป็นดินไม่ดีนะครับเพราะว่า โดนดันสารอาหารที่อยู่หน้าดินไปหมดนะครับ ก็อย่างนี้ก็ ขุด ใช้จอบนะครับขุดขึ้นแปลงแล้วก็ ปลูกพืชปลูกผักได้เลยนะครับ แต่จะปลูกอะไรก็ ตาม ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว ผมต้องหาวิธีกำจัดหญ้าด้วยนะครับ นี่นะ น่าจะใช้จอบ จอบถางนะครับ ตรงนู้นก็ หญ้าก็เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ผมได้มาจากงานวัดนะครับ พอดี ที่วัดที่หมู่บ้าน มีงานสรงน้ำพระธาตุนะครับ ก็ กล้วยแบบนี้ก็มีเยอะเลยเขาเอามาทำเป็นทำพิธีนะครับ มันแห้งมันเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ เสียดายนะครับ อย่าง โคนต้นอย่างนี้ก็ ยังสวยอยู่นะครับก็มาปลูกได้อยู่ ผมก็เอามา มาปลูกที่สวนนะครับ ก็เป็นสิริมงคลด้วยนะ เป็นกล้วยงานพิธีนะครับ ผมก็ว่าจะปลูกแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะ ปลูกกล้วยจุดนี้นะครับ เพราะว่าข้างๆเนี่ย เป็นลำห้วยนะครับ แต่ ลำห้วยสายนี้น้ำไม่ไหลนะครับ ก็ ต้องรออีกแป๊บนึงนะครับ ถ้าฝนตกเยอะๆน้ำจะไหลอยู่นะครับ แต่ที่น้ำไหลตอนนี้ก็ท้ายสวนนะครับ เป็นลำห้วยอีกสายหนึ่ง ท้ายสวนน้ำยังไหลอยู่นะครับ แต่ข้างๆสวนเนี่ย น้ำแห้งนะครับ เดี๋ยว ปลูกกล้วยจุดนี้เลยครับ ปลูกทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก บ่อยอยู่นะครับ เกือบทุกวันนะครับ สังเกตดินก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตสวนร้างกลางป่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ